เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับ Limbo นะครับใน part ที่ 4 กันแล้วนะครับ ก็ จะเรียกว่า <laughs> สำหรับด่านนี้ผมก็เล่นได้แบบ เคลียร์จนได้นะครับ เพราะมันแบบง่ายมากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมลืม นะครับ โหครั้งที่แล้วนี่ที่เราไปติดกันใน part ที่ 3 นี่แบบ เรียกได้ว่าโคตรโคตรโคตรโง่อ่ะ บอกเลย บอกตรงๆเลยว่าโคตรโง่ครับ เนี่ย มันเป็นแบบการแก้ปัญหาง่ายๆอ่ะ แล้วเราไม่รู้ไงนะครับ ก็เลย พลาดไปซะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ มาเอาใหม่นะครับ โอเค ปีนขึ้นไป กระโดด แล้วก็ไต่ไปนะครับ เนี่ยต้องไต่เชือกไอ้นี่เฮ้ยเดี๋ยวโดนเลื่อย โอเค ไต่เชือกเนี่ย แล้วก็วิ่งไป โดนแล้ว โอเค ปีนนี่ แล้วก็ปีนเชือกอย่าพึ่ง ทัน เดี๋ยวดิ หัวนี่เฉี่ยวใบเลื่อยเลยครับ แล้วก็กระโดดไปฝั่งนู้นถึง โอ้โห นึกว่าไม่ถึง โอเค แล้วก็ ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมได้ไปส่องดูแล้วนะครับ ใน channel นะครับ ว่าเกมเนี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งคือในโทรศัพท์นี่มันไม่มีปรับแสงเหมือนในคอมนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้เลยนะครับ โอเค เรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่านะครับ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรมันดึบๆเดี๋ยว มันคงไม่มีอะไรนะ ไม่เอ้ยไอ เดี๋ยวอะไรติดเอ้ย เฮ้ยกลายเป็น เดี๋ยว อะไรมึงติดเนี่ยเฮ้ยสลัดออกก่อน เฮ้ยสไลด์สไลด์อย่า ฆ่าตัวตาย อย่าใจะเย็นไอ้ตัวอะไรข้างบนอีก เดี๋ยว ค้างคาวก็ไม่ใช่ค้างคาวแม่ไก่เหรอ แล้วมันเล่นเองหมดเลยครับ คือมันบังคับเองอะกระโดดได้อย่างเดียวครับ เริ่มไปแล้วเย้ยจะกลับไปไหน ดูแบบเดินนี่แบบเดินย่องๆเลย เฮ้ยอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด อย่าโดดคือ จะทำยังไงไม่ให้คือมันต้องโดนอยู่แล้วครับเนี่ย หนีไม่ได้ครับหรือว่าตอนที่มันดันกล่องนั้นคือเราต้องกระโดดไปหรือเปล่านะครับ เท่าที่ดูมาก็คงต้องเป็นแบบนั้นนะครับโอเค กระโดดไป สไลด์นี่แบบ จะเล่นสไลด์เดิด บอกได้คำเดียวเลยครับว่าเมื่อกี้ไม่ น่าเล่นโอ้โห เล่นไปนี่แบบ ตายเลยครับ สไลด์ นึกว่าไม่ถึงไอตัวข้างบนนี่มันคืออะไรเนี่ยผมสงสัยมานานแหละ ดันไป เดินไปหรือเปล่า เนี่ยเห็นตรงเนี้ยกระโดดกระโดดเอ้า คือมัน ไม่ได้ครับมัน หนี มันทำอะไรไม่ได้เลยครับ ผมเริ่มรู้แล้วว่ามันให้ทำอะไรครับก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันโดนแดดไม่ได้ครับตอนที่มัน กำลังเข็นกล่องเนี่ยพออยู่ระหว่างแสงนะครับแสงแห่งสัจธรรมเนี่ยให้เรานะครับ เรียกว่าให้เรากระโดดนะครับ เนี่ยแสงเนี้ย แล้ว มันก็จะ เอ้ยโอ้โหอีกนิดเดียว โอ้โหอีกนิดเดียวเองครับผมผิดพลาดเองไงโอเคมาลองใหม่ <laughs> เมื่อกี้ยอมรับเลยว่าผมผิดเองครับ ฉันผิดเองที่ดูดีมากไปแต่จะทำยังไง ก็ไม่รู้ อ้าว เดินไป ดันกลับมา ดันกลับมาไม่ได้ครับ เรียกได้ว่าคือเราต้องติดแงก ติดแงก คือมันไปไม่ได้ครับเข้าใจ มันไปไม่ได้แล้วอ่ะ เนี่ย อ๋อผมรู้แล้วฉันรู้แล้วครับผมรู้แล้ว ว่าทำไง ต้องเอา ใหม่อีกรอบโอเคตานี้นี่แบบ ไม่ <laughs> จะบอกว่าไม่ผิดก็ไม่ได้ดิ เพราะมัน ผิดอีกแล้วอย่าเพิ่งไป <laughs> เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะผ่านนี่คือไอ้ตัวขาวๆนี่มันตัวอะไรเนี่ย คือมัน <laughs> ไอ้ตัวเนี้ยมันตัวอะไรครับ คือมัน ถังนี่มันก็ไหลนะครับคือเราทำอะไรไม่ได้ด้วยครับเข็นไปนี่มันก็ไหลไปเลยครับ ซึ่ง ตรงนี้นี่แก้ไม่ได้ครับ แล้ว จะแก้ยังไง ปัญหาครับ เราจงแก้ปัญหานี้ให้ได้ครับ เนี่ย มันไหลมันก็ไหลมาแค่นี้เห็นไหมครับมันไหลมาแค่นี้จะทำยังไงคือถ้าเข็นแรงๆไปมันก็ต้องตายใช่ไหมมันจะกลายเป็น <laughs> จะเล่นมุกก็ คือเนี่ยปัญหาเนี้ยเราจะแก้ไงครับ กระโดดลง ลงระหว่างนั่นแหละระหว่างช่อง แล้วก็ ดันไว้ ให้มันละลาย ลายไปเก็บฉัน ออกไหม จะออกไหม จะออกไหม แช่อยู่อย่างเงี้ยออกไม่ออก มันเหมือนมันจะไม่ออกครับ ออกปะวะมันไม่ออกครับคือมันจะทำยังไงหรือว่าเข็นถังมาแล้วก็ต้อง กระโดด ปัญหาคือเราพอมันสไลด์มากล่องสไลด์มาแล้วกระโดดไม่ทันน่ะมันไม่ทันเนี่ยครับคือเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ย ไอ้ตัวนี้มัน <laughs> บอกได้คำเดียวว่า มัน หรือว่ามันให้เขาเรียกว่า มานี่ไม่ได้ใช่ปะ ก็คือเข็นไอ้นี่ไป เข็นไอ้นี่ไปแล้วกระโดดนี่แล้วก็กระโดด โอ้โห โคตรง่ายแต่เราแบบโคตรโง่คือมันง่ายแต่เราโง่ครับโคตรแบบจะเรียกว่าอะไรดีเนี่ย เอ้ยอันนี้อะไรกันเนี่ย มันมี อันนี้ ดึงกลับได้ ล้อคืออะไรวะ เดี๋ยวนะครับผมขอดูรอบๆก่อน คืนอยู่เอ้ย กบเหรอ หวัดดีอ้าว มันหนีอ่ะ ข้างบนนี่ไปได้ครับ แต่กระโดดไม่ถึง มันไปได้แต่กระโดดไม่ถึงครับตรงนี้ เชือกก็ไม่ใช่หรือว่ามันให้ผ่านไปเฉยๆ ไอ้ตรงนี้มันกระโดดไม่ถึงแน่ อ้าวถึงเฉย อ้าวแล้วถึงแล้วไปไหนครับ <laughs> เลยขึ้นมาทำไม นี่คือปัญหาครับ แล้วตัวนี้มันคืออะไรวะไอ้กบรักกะลา เนี่ยครับมันมีท่อไปเรื่อยๆเลยครับแล้วตรงนี้มันก็เป็นแบบ เขาเรียกว่ามันเป็นทางคือต้องขึ้นตรงเนี้ย อ้าว เดี๋ยว <laughs> ดันขึ้นได้เฉย โอเคมันมีท่อไปตรงนี้ครับ แล้วก็ ไอ้ตรงสีเหลืองๆนี่มันไม่น่าจะเกี่ยวนะ มันเกี่ยวไอ้ตรงนี้แหละครับ คือมันให้ทำอะไร ดึงมาฝั่งนี้ได้ไหมไม่ได้ ดึงไปฝั่งนู้นได้ครับ แต่ดึงไปเพื่อ นี่คือปัญหาครับ เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงนี้ขึ้นได้ใช่ปะ เนี่ยผมว่ามันต้องเอา ไอ้เนี่ยเห็นไหมเงาเงาเนี่ยครับเงาเงาที่เป็นทางเนี่ย ต้องเอาไอ้นี่ออกมา หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอลองไปดู ตรงทางที่มันคาดก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันถูกหรือเปล่า เฮ้ยตรงนี้มันมีอะไรวะ ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ครับ ไอ้ตรงนี้เหวี่ยงได้ปะ มันเอาไว้ทำอะไร ไอ้ตรงนี้ก็มีเขาเรียกว่า ลงไป รู้สึกข้างล่างมันจะเป็นน้ำนะครับไอ้ตรง ท่อนี้ก็สามารถ เขาเรียกว่า สามารถเปิดปิด <laughs> เปิดปิดไม่ใช่เลยมันสามารถเลื่อนได้เนี่ย โอเค ดันไป งั้น มันช่างหนักซะเหลือเกิน แล้วก็ ตรงนี้มันไต่ขึ้นได้ใช่ปะนั่นไง มันเป็นเหล็กอะเป็นเหล็ก เหมือนเป็นเหล็กความรัก ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวนะ ผมข้องใจกับไอ้ตรงนี้มาก แล้วก็ไอ้กบตัวนี้ครับ แล้วก็ไอ้ทางตรงนี้หรือว่า อ๋อแบบนี้นี่เอง แล้วก็ลงไป ให้กบมันไปนู่นนั่นแหละนั่นแหละ วิ่งไป นั่นแหละ เข้าไป แล้วทีนี้ก็ นั่นไงครับผมว่าแล้ว ว่าแล้วเชียว นะครับ แล้วก็ กระโดด รู้สึกว่าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นทาง อะไรวะ มันเปิดน้ำปะ ไอ้ตรงนี้มันเป็นท่อน้ำครับผมรู้แล้ว มันคือท่อน้ำครับ ซึ่ง แล้วน้ำมันไหล <laughs> แล้วน้ำมันไหลมาทางไหน ไอ้หนูนี่ก็วิ่งต่อไปครับ ไอ้ตรงนี้ มันจะดันได้ใช่ปะ นี่ไง ไฟก็ไฟฟ้า เรียบร้อย ฝนตกอ่ะ มึงเอาไฟฟ้ามาทำให้ฝนตกนี่นะ มีแต่น้ำโดน ไฟฟ้าแล้วช็อต สุดยอดมากครับสำหรับเกมนี้ วิ่งไปวิ่งไป อี แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นท่อน้ำใช่ไหมนั่นไงครับ แล้วก็กระโดด ให้น้ำอะไรมานี่นะครับแล้วก็ น้ำตรงนี้มันก็จะเต็มนะครับ มันจะเต็มครับ <laughs> จะเล่นมุกเดี๋ยวก็กลัวแป๊กไม่เล่นดีกว่านะครับ ไหลไปเดี๋ยวผมลืม เฮ้ย ลืมไปซะสนิทเลยครับว่าไอ้ตรงเนี้ย อ๋อน้ำมันลดได้โอเคเราต้องจัดซุงตรงนี้นะครับใช่ซุงบอกจัดตอไม้ตรงนี้นะครับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างเขากับเธอทุยเนี่ยเอ้ย เดี๋ยว ฝนมันก็ตก ไม้มันก็ดันยาก โอเคให้อยู่ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็กระโดด แหลกมาก แล้วก็ น้ำใหญ่ น้ำใหญ่ๆอย่าไหลเยอะ นะครับ เดี๋ยวมันเปลืองค่าไฟ น้ำไหลเยอะแล้วเปลืองค่าไฟ น้ำไหลเยอะเดี๋ยวจะเปลืองค่าน้ำเอานะครับจะจ่ายเยอะมาก โอเค นั่นแหละ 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 แล้วก็ วิ่งวิ่ง มันเหมือนมีตัว มันเหมือนมันมี <laughs> ตัวอะไรวิ่งอยู่ข้างล่างด้วย เขียววิ่งต่อไป โอโจ้ด้วยเอ๊ะตรงนี้รู้สึกจะมี ไม่ใช่ครับ มันคืออะไร โหวิ่งนี่เหยาะแยะเหยาะแยะ เสียงดังเสียงวิ่งนี่ดังแจ๊ะแจ๊ะนะครับ ไอ้ตรงนี้โคลนเหรอ ถ้าลงไปนี่จะเป็นไรป่าวะ อ้าว ขึ้นได้ <laughs> โอ้โหพอมามั่วนี่ไม่ก็ไปได้ครับ พอคิดนี่วิ่งไปไม่ได้ครับ ไอ้ตรงนี้รู้สึกว่า ถลายถลาย กระโดด กล่อง โอเค กล่องนี้มันเอาไว้ทำอะไรวะ รู้สึกมันจะมีตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ แม่งก็มีแค่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้อะไรวะ ดึงได้ใช่ปะ เฮ้ยติด เดี๋ยว เฮ้ยปิดแล้วน้ำมันขึ้นเฉย คืออะไร เดี๋ยว เฮ้ยใจเย็น ไม่ได้เอาซุง เฮ้ยงานเข้าแล้ว เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวก็เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเจอกันใหม่ part หน้า <laughs> มึงจบอีกแล้วคนดูแบบท่านผู้ชมนี่บอกคิดถึงแล้วมึงจบอีกแล้วเหรอนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับ เพราะความจำผมก็จะเต็มเหมือนกันนะครับโทรศัพท์นี่ความจำเหลือกิกกว่าๆนะครับกิก2กิกเองนะครับ แล้วก็ต้องตัดต่ออีกนะครับก็ มันลำบาก <laughs> นะครับก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ see you again ครับเย้บ๊ายบาย